ดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พ้อกันคือเก่ากับบ่าวหมี บรรยากาศเช้าๆ มื้อนี้ หลังจากฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวหมีก็ออกมานาของบ่าวหมีเอง นี่ก็สิเป็นเถียงนาของบ่าวหมี หลายผู้หลายคนก็เคยเห็นอยู่เนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง หลังจากฝนตกลงมา 2-3 วันติดๆ มีเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงขนาด น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน อันนี้ก็เป็นตะกร้าบ่าวหมีหั่นแหละ เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เข้าสู่ฤดูทำนา พอฝนตกลงมาก็มีสีสันขึ้นมาเขียวทันที อันนี้ก็หนองสาบ่าวหมี มื้อนั้นที่มาถ่ายน้ำบ่มีเลย มามื้อนี้เต็มหนองสาพอดี หนองสาตัวนี้แม่นหนองสาอันข้างเถียงพี่น้อง หนองสาบ่าวหมีมีอันสามหนองสาพุ้นเด้พี่น้อง อยู่เถียงหนองสาหนึ่ง อยู่กลางท่งหนองสาหนึ่ง อยู่ปลายนาอีกหนองสาหนึ่ง บรรยากาศเช้าๆ ตอนนี้ 6 โมงเช้า น้องสาวบ่าวหมีหั้นก็ปล่อยงัวออกจากคอก อันนี้ก็งัวบ่าวหมีทั้งหมดเนาะ งัวก็มีแต่โตจ่อยๆ แต่ส่วนงัวเถิกขายหมดแล้วสี่โต ยังเหลือแต่งัวแม่ นี่ก็บรรยากาศเช้าๆ เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา น้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลีเมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็ครึ้มๆ คือเก่า สงสัยสิตกคือเก่า ตกมาหลายวันติดๆ เลย มื้อนี้บ่าวหมีสิไปหาหอยพี่น้อง จับหอย ฝนตกใหม่นี่หอยออก หอยก็สิเป็นหอยโง่งหรือหอยโข่ง เขาเจ้าเอิ้นหอยโข่ง คล้ายๆ คือหอยเชอรี่ แต่บ่แม่นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันสิไข่สีชมพูเนาะ แต่หอยอันโข่งเนี่ยมันสิไข่สีขาว แต่มันสิโตน้อยกว่า อุปกรณ์ใส่หอยบ่าวหมีพี่น้อง เห็นแล้วหอยอ่ะ มันอยู่ในตะกร้านี่เอง นี่ นี่ หอยออกหลายขนาด นี่พี่น้อง หอยในนาบ่าวหมีนี่ ขนาดอยู่ในตะกร้ายังมี หลายหลาย นี่ นี่ใส่ละ มื้อนี้ก็สิไปเก็บหอยกับน้องบ่าวหมีเอง ซุมหลานๆ นะเขาเจ้าไปเฮียนหนังสือหมดพี่น้อง มื้อนี้มื้อแรก
มื้อนี้ก็สิได้ไปเก็บหอย นี่คือน้องบ่าวหมีเนาะ ถึงสิหน้าตาแก่ก็ยังได้เป็นน้องบ่าวหมี
มีหลายคนแถวบ้านขนาดเขาเจ้าบอกว่า เอ้ย สรุปแล้วแม่นเอื้อยบ่ว่าซั่น ขนาดแถวบ้านเองยังบ่ค่อยฮู้ว่าซั่น เพราะว่าเป็นคนสู้ชีวิตเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮา ตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับท่งไฮ่ท่งนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน บ่ได้เคยอยู่ได้อยู่ฮ่ม ก็เลยแบบ คนเฮาก็เลยแบบ หน้าตามันก็บ่ค่อยดูดีคืออยู่ในห้องแอร์
บ้านนอก
แต่เก่าสิมีซุมหลานๆ ไปนำ มื้อนี้ก็บ่มี เพราะว่าเขาเจ้าบ่อยู่
ไปโรงเรียน
ไปเฮียนหนังสือ
เปิดเรียน
แต่ว่าน้ำมันหลาย มันบ่ค่อยมีดอกแถวนี้พุ้น มันบ่แม่นบ่มี มันบ่เห็น หอยอันนี้น่ะ ต้องไปเก็บยามเช้าๆ พี่น้อง มันสิขึ้นมา มันออกกลางคืนนี่แหละ ถ้าช่วงแดดๆ ออกมานี่มันสิมุดลงดินคือเก่า มันอยู่ตามมันข้างคันนานั่นแหละ แต่ว่าหอยแถวนี้น่ะมันหลายอยู่ มื้อเช้านี่หลานกันเก็บมาแต่เช้าพุ้นได้อันเกือบเต็มถังนี่แหละ บ่ได้ใส่เกิบเด้พี่น้อง พุ้นลงไปทางอันไฮ่นาคันยาว พอฝนตกลงมากะ หญ้าก็เริ่มเขียว งัวควายเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เลี้ยงได้ขังดอก เพราะว่าบ่ทันได้ดำนา เขาเจ้ายังตกกล้าอยู่พุ้นแหละ พอดำนาเขาเจ้าก็เริ่มเลี้ยงผูกไว้ บ้านนอกเฮานี่เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ยังปล่อยคือเก่า พอเฮ็ดนาแล้วแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ค่ำมามันก็มา ตื่นมามันก็ไป สิผูกไว้เฉพาะอันยามไฮ่ยามนาที่ว่าเริ่มเฮ็ดนา บ้านนอกบ้านนาอยู่ตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง หากินหาอยู่ก็ตามธรรมชาติ ฝนตกลงมากะมีหอยปูปลา กบเขียดหลาย ฮ้องแซวแซวเมื่อคืนนี่ แต่บ่ฮู้ว่าซุมน้องไปเยืองบ่ ไปหาจับกบบ่ พุ้นไปแถวไฮ่ยาวพุ้น มืดพี่น้อง สงสัยมื้อนี้ก็ฝนสิตกหนักคือเก่า แต่ว่าเห็ดก็ออกแล้วเด้พี่น้อง แต่บ่ทันได้ไปหา มื้อนี้อาจสิเข้าป่าอยู่ ไปหาเบิ่งเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดเผาะเริ่มออกหลายแล้ว อยู่ที่อื่นเนาะ แต่แถวนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปหา มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้มานำ เพิ่นก็อยู่กับทีมงานของเพิ่นคือเก่า เพิ่นก็ไถฮุดนาเนาะ บ่าวหมีมาผู้เดียว มาหาเก็บหอย เด็กๆ บ่อยู่ก็เลย <laughs> บ่มีหมู่ แต่เก่าไปกับซุมเด็กๆ มื้อนี้ก็แทบสิบ่เห็นตะเว็นเลยพี่น้อง มืดครึ้มอยู่ พี่ๆ ป้าๆ น้าอาเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นว่ามักบรรยากาศหลายว่าซั่น มักบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนา ธรรมชาติ งัวควาย เอา มันแปลก มันเห็นคนเพิ่นย่างมาหา อันนั้นสิเป็นควายเผือกพี่น้อง เอา หลายผู้หลายคนที่เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อน พอเห็นสภาพบรรยากาศแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านทันที บ่ว่าสิเป็นคนอีสาน หรือคนที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา เก็บหอยพี่น้อง เห็นแล้วหอย สิพาพี่น้องเบิ่งหอยว่าเก็บหอยหยัง เด้พี่น้องหอย พี่น้อง พอฝนตกมา มันมีน้ำ มันก็ไต่ออกจากคันนา มันลี้อยู่ตามอันแถวอันขอบคันพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหอยโข่ง มันก็ใหญ่ประมาณนี้ หรือว่าใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง บ่าวหมีก็ได้หลายหน่วยเติบ แถวนี้ก็เป็นนาบ่าวหมีเบิดพี่น้อง ไฮ่ยาวๆ อันที่กองดำๆ นี่บ่ได้แม่นหยังเด้ กองขี้งัว กองขี้งัวเขาเจ้ามาใส่ไฮ่ใส่นา ให้ข้าวงาม ปุ๋ยเคมีก็ใส่บ่ค่อยหลายดอก อันนี้ก็เป็นเถียงหลังหนึ่งของบ่าวหมีอยู่สนนาฝั่งนี้ นี่ใส่
นี่พี่น้องหอย บ่ได้หลายเท่าใด
หอย เออ นี่
หอยโง่ง เขาเจ้าเอิ้นหอยโง่ง
ฮะ หอยโข่ง
หอยโข่ง
หอยโง่ง หอยโข่ง อันนี้มันสิบ่คือหอยเชอรี่เด้พี่น้อง เขาเจ้าเอาไปต้ม ใส่ส้มใบมะขาม ใบส้มเสี้ยว ส้มๆ อันไปก้อยก็ได้ จ้ำน้ำจิ้ม โตแสดงหลักเฮาบ่อยู่มื้อนี้ ไปเฮียนหนังสือเบิด
อยู่น้ำเลิก
เดี๋ยวพี่น้องหอย แต่ว่าน้ำใสๆ เห็นอยู่
น้ำอันนะ น้ำมันหลาย
นี่ๆ จับดู
น้ำมันหลายมันก็เลยว่า มันก็เลยบ่อยากเห็นมัน
หอย
มันน้ำหลาย
ถ้าน้ำใสๆ ตื้นๆ นี่มันสิเห็นง่าย
บ่เห็นดอกนี่ มันอยู่เพื่อน น้ำหลาย
หอยมันก็อยู่ตามข้างคันเนี่ย แต่ว่าถ้ามันแดดสวยๆ แล้ว หอยมันก็เข้าดินคือ หอยนี่พี่น้อง
ทั้งหอยทั้งกะปูนี่
ใส่
เด่นกะปู ทั้งกะปูทั้งหอยพี่น้อง
นี่หอย
นี่กะปูพร้อม
กะปูกะฝนตกใหม่มันก็ออกไข่คือกัน
ออกลูกออกไข่
พ้อหอยแล้วพี่น้องนี่ หอยพวกนี้มันบ่ค่อยอยู่น้ำเลิกดอก ฝนตกใหม่มันก็อยู่ตามไฮ่นานี่ น้ำตื้นๆ น้ำใสๆ มันเห็นง่าย ต้องหาแต่เช้าหอยนี่ หรือว่าหากลางคืน
เห็ดบดเบิ่งดูพี่น้อง เห็ดทั้งหอยทั้งเห็ดบด เห็ดบดเขาบ่เก็บ
เห็ดบดเฒ่า
ทั้งเห็ดบดเขาบ่หา
หอย
ทั้งหอยพร้อมมาจับข้างคอน
เห็ดบดก็ได้ เขาเจ้าบ่เห็นจนมันแก่แล้ว
จนแก่แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ดี เอามาแกงใส่หน่อไม้ เห็ดบด
เขาบ่ได้หาเห็ดปวกบ่ เห็ดปวกออกก็ได้ บ้านอื่นเขาเก็บแล้ว มื้อนี้ไปหาเลาะเบิ่ง เสียดายแต่ซุมเด็กน้อยบ่อยู่ ก็เลยบ่มีหมู่ไป เข้าป่าผู้เดียวก็ย้าน <laughs> มืดครึ้มเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ดี เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ มาก็ตก พอได้ตกแล้วก็ 3-4 มื้อรวด พุ้นลงไปทางพุ้น แถวไฮ่ทางนี้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮากะสิประมาณนี้พี่น้อง งัวควาย ไฮ่นาตากล้า เขาเจ้ามาหาเลาะเก็บแต่เช้าพุ้น เออ หอยพี่น้อง หอย หอย เห็นโตหอยแล้ว หอยนี่พี่น้อง นี่ มันยังไต่อยู่ <coughs> ถ้าแดดออกมามันก็สิเข้าคันนาคือเก่า
กำลังหย่น กำลังดูด ให้มันดูดซะก่อน ถ่ายเอา
พอน้ำแห้งปา ตอนเช้าเมื่อคืนนี่น้ำมันหลายเนาะ พอตอนเช้ามามันก็เริ่มมันเข้าดิน มันเริ่มหย่นแล้วพี่น้อง นี่ มันยังไต่อยู่นี่
มันออกมาแต่ฮูน
นี่ มันออกมาจากเหง้าไม้
มันหย่นเหง้าไม้ออกมา นี่ นี่ บ่แม่น แต่เก่ามันจะเป็นขุยนี่แหละจุบุย ของมันออกมา
มันอยู่ตามมันเหง้าไม้ ตามทุ่งนา แล้วก็ตามคันนา อันนี้ก็กองขี้แกบเอามาใส่นา น้องบ่าวหมีเมือแล้วพี่น้อง หอยเฮามื้อนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้อง ได้เกือบ ได้เคิ่งถังน้อย แต่มื้อเช้าหลานมาก็ได้เกือบเต็มนี่แหละ มีฮอดกะปูนำ การหาอยู่หากินของบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ส่วนใหญ่ก็หาตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นกบเขียด กุ้งหอยปูปลา ก็หากินตามฤดูกาล ก็ยังมีพอให้หากินอยู่ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้อง ยังมีของให้หา มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ได้พอสมควรหอยของเฮา ก็ได้หลายอยู่เนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หอยก็ฝนตกใหม่ก็เริ่มออกหลายแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ที่มาติดตามบ่าวหมี ตอนนี้ก็ยอด 5,000 ซับสไครบ์แล้วเนาะ ติดตามตอนต่อไปว่าบ่าวหมีสิมีหยังลงให้เบิ่งคลิปต่อไป ขอบใจหลายๆ